ฝึกท่านี้เหมือนบาร์จะล้ม มีเทคนิคยังไงบ้าง มือใหม่ครับ สวัสดีครับบาร์คู่บาร์เดี่ยวพกพานะครับ วันนี้ผมมินบาระยองนะครับ จะมาตอบคำถามนะครับ ให้ จำชื่อเขาไม่ได้นะให้น้องคนนี้แล้วกันนะครับผม ก็วันนี้นะ ท่าที่น้องเขาหมายถึงนะเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูก่อน ท่าที่น้องเขาหมายถึงนะที่ผมขึ้นรูปไปดูแล้ว มันก็จะเป็นกลุ่มท่าดึงกับบาร์เดียว บาร์คู่ข้างเดียวเนี่ยมันเป็นกลุ่มท่าดึงแบบนี้ เนี่ยความหมายของน้องเขาน่าจะเป็นท่านี้แหละขาแตะพื้น แล้วก็ดึง เขาถามว่าฝึกเทคนิคยังไงบ้างนะในการฝึกท่าเนี่ยไม่ให้บาร์มาล่ม อย่างแรก ให้เรารู้ก่อนว่าฐานบาร์เนี่ยมันมีอยู่2แบบ ก็คือสั้นกับยาว ถ้าเป็นห่วงเรื่องพวกนี้ก็ดูเรื่องฐานบาร์อย่างแรก จริงๆแล้วฐานความกว้างเนี่ย ไอ้35 เซน45 เซนเนี่ยเขาก็ทำมาให้มาตรฐานแล้วแหละเราก็สามารถฝึกได้เพียงแต่ว่าเราต้องออกแรงมากกว่าฐานบาร์ยาวๆแบบนี้ ถ้าฐานบาร์สั้นเราก็ฝึกได้เพียงแต่ว่าเราต้องออกแรงมากกว่าฐานบาร์ยาวและเทคนิคการออกแรงก็คือ เราต้องฝึกคุมบาร์ให้เป็น พอเราเริ่มเนี่ยเริ่มต้นให้เรานั่งบาร์ไว้ตั้งบาร์ หลังจากนั้นเอามือจับ วางขา แล้วก็ออกแรงกดบาร์ลงพื้นนะเราต้องออกแรงกดบาร์ลงพื้นด้วยนะไม่ใช่ดึงไปข้างหลังแบบนี้นะ มันไม่ใช่นะไอ้ที่เราล้มๆคือมันดึงไปข้างหลังแบบนี้เราต้องออกแรงกดบาร์ลง เพื่อเป็นการคุมบาร์ ก็คือพื้นฐานฝึกที่ผมสอนบ่อยๆเนี่ยแบบเนี้ย เนี่ย ขนาดฝึกเนี่ยที่เรารู้สึกว่ามันหงายไปข้างหลังนะผมบอกเลยว่าการออกแรงของเราอ่ะมันผิดเราไปดึงไปอย่างนี้ไง เราไปดึงบาร์ให้มันไปด้านหลังอะเราไม่ได้กดบาร์ลง มันต้องเริ่มต้นจากการกดบาร์ลงก่อนเนี่ย ฝึกคุมแบบเนี้ยให้ชินเนี่ย ไม่ให้บาร์มันโยกก็คือใช้ความแข็งแรงเยอะ ถ้าบาร์สั้นก็ดักน้อย ถ้าฐานบาร์ยาวแบบเนี้ยมันก็จะฝึกคุมง่ายหน่อยแค่นี้เอง ถ้าผมให้เป็นการบ้านไปฝึกนะก็ลอง ออกแรงนั่งบาร์แบบนี้จับแล้วก็ยกตัวฝึกคุมบาร์ไปเรื่อยๆ พอคุมบาร์นิ่ง พอคุมบาร์นิ่งแล้วค่อยดึง ค่อยฝึกดึงขึ้นลง เพราะในขณะที่เราฝึกดึงขึ้นลงเราต้องฝึกคุมบาร์ กดบาร์ให้มันลงพื้นด้วยมันไม่ใช่แค่การจับอย่างเดียว เราจะไม่สามารถ จะโยกซ้ายโยกขวาได้เพราะเราต้องกดบาร์ลงแล้วถึงจะออกแรงกล้ามเนื้อหลังปีกในรูปแบบของการดึง ก็ประมาณนี้แหละ ให้เราฝึกคุมบาร์กดลงอย่าไปดึงแบบไปที่หัวอะไรแบบนี้มันไม่ใช่หรอกมันต้องคุมบาร์ให้นิ่งก่อนเราถึงจะเริ่มพัฒนาไปเป็นการดึงหรือแม้แต่เก่งให้ขาลอย ก็ประมาณนี้แหละ คุณสามารถดูคลิปรวมพื้นฐานลดไขมันสร้างกล้ามเนื้อฝึกท่าโหดตอบคำถาม street workout เพียงแค่กด playlist ใต้คลิปนี้ ถ้าคุณสนใจบาร์คู่แถมฟรีคู่มือการออกกำลังกายตั้งแต่พื้นฐานไปจนถึงเป้าหมายผู้ฝึกกดลิงก์ใต้โปรไฟล์พร้อมทัก inbox สั่งของได้ที่เพจบาร์คู่บาร์เดี่ยวพกพาขอบคุณครับ